ขายดีพี่น้องครับ เมื่อวานผมมาเบิ่งรอบหนึงแล้วพวก สายขุนทรงเพชรบุรีขายดีครับ 8,000บ่เกิน8ไต่หมื่นลงมาขายดีหมดพี่น้องครับแต่ถ้าเกินหมื่นขึ้นไปนี่อยากอืดนิดนึงเด้อ เวียดนามมันก็ซื้อเท่าจำนวนปริมาณมันที่ รับออเดอร์มาล่ะพี่น้องครับ ไปเบิ่งราคานำกัน ตลาดงัวเอามีบอกทุเรียนมาขาย110 บาททุเรียนภูเขาไฟ เออกำไรมันนั่นๆๆว่านั่น
โลละ110
ครับมาพี่น้องอยู่ท้ายตลาดเด้อ พี่น้องครับ108,000ครับนี่
ตัวเหนียว82 ร้อย
นั่นเหลือ82 ร้อย ครับผูน้อยๆเดี๋ยวก็ได้ขายเสื้อพ่อนี่ตัวผู้ ตัวผู้ขายไว้ตัว เฮ้ย ตัวผู้ ต้นลายไปไหนตัวนั้น ต้นนี้ลายไปไหนต้นแม่ลายไปไหนขายไปละ
ขายแล้ว
เจ้าได้7,000
ขาย
บิน
700-800
7,800
เหลือน้องมัน
โอ้ เอา มีเลขโทรศัพท์มาใส่มาเบิ้งมีเบอร์บ่
มีอยู่
เอามา
0629870243
ครับ ซ้ำนี่ล่ะ ต้นนี้15,000ต้นแม่ลูกบักใหญ่แม่นบ่ต้นโค้งใหญ่แม่นบ่
28ครับ
นั่นเห็นบ่ ต้นนี้15,000เด้อนี่เจ้าของเขาอยู่นี่พ่อเจ้าของแล้วต่อเอามา10เป็นว่า เดี๋
15,000มันต่อกันอยู่เนี่ยมันขาดกันบ่จักบาทหรอก
ยวไปถ่ายแม่ลูกก่อน ครับต้นนี้15,000มันต่ออยู่เดี๋ยวแม่ลูกตัวใหญ่แม่นบ่เขายาวๆน่ะบ่
แมน งัวมันขึ้นแล้วสัตว์ ตัวนั้น28,000
ไปเบิ่งตัวนั้นเขาทัก
แล้วก็นี่แม่นเบิด
เดี๋ยวได้เบิ่งตัวนึง แม่นอีดีเลย ตัวนี้พี่น้อง28,000เด้อ เออตัวนี้28,000เห็นเจ้าของแล้ว ลูกแรกอีกต่างหากไอ้เนาะ
ลูกตัวที่สองครับครับ
ลูกตัวที่สองว่ะ มา28,000มองต่อก็มีราคาอยู่มองขาย
นั่นแหละลูกเขา
ลูกเขาอยู่นี่ครับผมใส่เบอร์มาก่อนลูกใส่เบอร์มาก่อนลูก ใส่ลูกเทมก่อนลูกเดี๋ยว
096
จะตัดให้ตอนต้น
648
ครับ
7956ครับ
ต้นไม้00
096
ครับ
648
ครับ
7956
ครับผม 1,800 6,800ซื่อๆ
1,800 ซื้อ
ใส่ตัวใดมีบักตานตัวใด
สองตัวนะตั้งซุกสองตัวนะ
ตัวใด เม็ดบักตางสุก
13,000เนื้อติดเนื้อหน่อย14,000
13,000
13,000 14,000
13,000 14,000เอา ครับเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบอร์เดียวกันพี่น้องเมื่อกี้ใส่มาอีกรอบหนึงเร็วสิเลี้ยว0ครับ
เบอร์เดียวกันนะ 096 648
ครับ
7956ครับ
โอเคเมิด ไทกี้ โอ้ไทกี้อย่าฟังนี่พี่น้อง ใส่ลูกมันเท่าใดตัวใด
แม่นมานั่น
แม่นั่นบ่ถือโคมเท่าใด
ผมละ8,500
โคมละ8,500เด้อพี่น้องทางบ้านไหนถาม อีนั่นแม่นบ่มัดอยู่นั่น
บ่แม่นนี่
แม่ลูกเด้อ โคมละ8,500ซื้อเอาพอไปเลี้ยงหามาเลี้ยงงัวถือเนี่ย งัวไทยมันกินเดี๋ยวเดี๋ยวมันจอยเท่านี้เลี้ยงน่ะ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับพี่น้อง จ้าได้ขายในสนามอยู่ครับเป็นตอนอยู่ นี่ลูกมันนี่ลูกตัวใดสองตัวนี่แต่ว่าลูก ถึงตัวละ8,500โค้งละ8,500 8,500 บาท
อันโนบ่
ต่อคนสิบคนปานนั้นตัวนั้นก็8,000กว่าๆกันน่ะตัวนี้8,700มีอีกตัวมือใหญ่มีอีกตัวแม่นบ่นี่
แม่ลูกก็แม่นแม่ลูกนี่ก็
เอา
หมื่นน้อยๆ
8,700เด้อตัวนี้เด้อพี่น้องเนี่ย
งวดถึกงวดถึกบอกให้
เอองวดถึกตัวนี้หมื่นเท่าใด
10,500
หมื่นกับ500
เออสำนันยังบ่มีไฟต่อบอกนะ
แม่น
เออห้องก็ได้ห้องตึกยังบ่มีไฟต่อเลย
<laughs> เอา หมื่นกับ500
เบอร์แต่เบอร์โทรคือว่าจำไม่ได้เลยโทรศัพท์เสียยังบ่ทันเอามาเลยนี่
เออเอา เจ้าพี่น้องทั้งบ้าน
ในตลาดสัมปอยนี่
ว่าสมปอยครับอยู่สำโรงทาบไปเนาะ
ครับสำรองทาบไอ้หนุ่มเมืองช้าง
หนุ่มเมืองช้างทีมงานหนุ่มเมืองช้าง
ไอ้หนุ่มเมืองช้างเลย
โอ้ต้องไปเอาเบอร์เราที
เบอร์มันอันนี้ก็เบอร์
ต้องไปเอาเบอร์ของเราที
เดี๋ยวให้หลานมาก่อน
ทุบหู มันได้แก่แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ว่า2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า 15,500โอ้ยแต่แม่นจะห้องหลอดหมื่นมากมันเด็กขายในบ้านแล้วเด็กขายเลยเด้ นี่ทีมงานนางอยู่นี่ 15,500เอานอนอยู่สอน 15,500งวดไทย แต่ว่าก็ ห้องไปต่อพี่น้องครับคุณใส่เหรียญมาก่อนเร็ว เบอร์ 088 3 088 356 2513โทรมาต่อเอาฮะ ผู้ขัน ของมันอยู่นี่ครับผม ลูก3 เดือนกลัวๆมึงเอาลูกทายย่างเอากัน19,000หรือ18,000เมื่อกี้19,000หรือ18,000ห้องหมื่นเท่าไหร่19,000เด้อ19,000ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องใส่เลขผมเนี่ยผู้ใหญ่ ใส่เบอร์
แม่ลูกอ้วนๆเบิ่งเอาอีพอเบิ่งเอา
ผมขอเลขโทรศัพท์
061
061
029
029
3571
3571ใครยังได้ผู้ใหญ่ซอยถ้าจะได้ในศรีสะเกษส่งให้ฟรีห้องให้ฟรีเนาะ
หวยพันเฮา
หวยพันเนาะ เดี๋ยวตัวนี้มันคู่กันเนี่ยพี่น้องเอาคู่เดียวเลยนี่ เอา งวดราคา35,000เขาให้30,000 <laughs> เอา พ่อพันได้อยู่ พ่อพันได้อยู่ เอาเบิ่งเอาลักษณะพ่อพันสูง1.60 เมตรท่วมหัวผม อุ้ย160กว่าอยู่ ตัวเรื่องพ่อจะได้เท่าใดราคาเท่าใดยาวเท่าใด
ให้30,000
ให้30,500ครับ
เอา มาต่อพี่น้องอยากได้โทรมาต่อเราเด้อใส่เบอร์ให้ผมเนี่ยพ่อ
ชาวบ้าน ซื้อจับชาวบ้าน
เบอร์โทรเบอร์โทร เบอร์โทรให้เราเนี่ยเบอร์โทร
ได้แต่ของแพงเลยอยู่บ้าน
นั่นก็
ขายถือ
098
7798940
ทวนไหมทวนไหม
77989
098
77
77
989
98940เอา เขาไอ้ที่30,000เนาะแม่เนาะ ขายบ่ได้ขาย30,000เท่านั้นบ่ โอ้ 5,500เอาต่อขีดไปยาวโอ้ย
13,000
15,500อีหลีบ่มันให้13,000อีหลีบ่
เขาให้13,000ผม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ขาย13มันขายบ่ได้
ตัวแม่หมดสุดโตเลยพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกแม่ลูกผัวตัวนั้น
ค่อย3ตัวนี่
มีเบอร์บ่ล่ะจะมีเบอร์บ่เอามาใส่ผม
093
093
3967
3967
639
639
สำโรงทาบครับ
ถ้าขายบ่ได้เอากลับบ้านเด้อ
ครับครับครับ
โทรตามมาเราทั้งส้นสีขอ ทั้งสุรินทร์โทรหาเรา
ครับครับครับ
คันโทรใกล้เราก็ไปส่งดอกหูอยู่
เออก็ดี
มันบ่ได้ค่าน้ำมันรถ
ครับ เขาให้3,000
โอ้ ผมมาทายแล้วมีคนซื้อเด้35 35,000กว่าแต่มันใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึงตัวนี้เสียเท่าไหร่
เนี่ย33
แน่ เมื่อวานนี้เขาขายไปตัวหนึงถ่ายลงคลิปเห็นบ่ อยู่ข้างหลังนั่น แต่มันสีใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึงตัวนี้เอา33เอา รอเชื่องพี่น้องพอคุ้มฝูงเนาะ บ่ต้องไปซื้อของแพงพี่น้องบ่ต้องมาเสียหลอดเนาะ มันเสื่องเป็นอยู่แล้วเวลานั้นแม่นบ่ เวลามันก็เสื่องได้อยู่ดอก ว่าแต่มีตัวแม่ในคอก33ใส่ไฟใส่เหล็กมาให้
เออ
มาที่ล่ะผู้เจ้าของควายน่ะใส่เบอร์มา
เออ
ใส่มา
นี่แถวนี้จะเสื่องไว้
09
09
33
33 455
226
226ทางไหนควายทางไหน
ก้อยล่ะฟังกู
ฟังกู เอา ตอนนี้เมื่อวานเขาขายเป็น35,500แต่ตัวนี้มันสิน้อยกว่าตัวเมื่อวานน่ะอายุน้อยกว่า ตัวนั้นมัน3 ปีกว่าครับมันก็สูสีนั่นแหละแต่ว่าตอนเอาควายปังกู พอคุ้มฝูงหน่อยพี่น้องครับ ควายมันอาจจะมีทาตะกุนได้แต่ว่า
โอ้ยเบิดแต่เมืองอะเนาะ
บ่ฮู้ว่ามันตัวใดเด้อผมเบิ่งบ่ออกนะ เล็บแข้งเล็บขาคุณน่ะ บักเผาก็มีพี่น้องครับ เนื้อเอิกใจเนาะอ่องข้อสองอันนี่เนาะ
เออ
ครับตาแต้มแก้มจำอีกต่างหากเอ้าเขาอัตลักษณ์อยู่2 ปีกว่ามันก็ได้ทำนี่ได้ควายเนาะมันสิใหญ่ไปหนาได้นี่
ใหญ่เว้ย
คลิป นี่บ่
แม่นครับแม่น
เอาเบอร์มาอีกรอบหนึงลูก 0
062
062
479
479
3674
3674 17,500โอ้โดดโดดลงมากเมื่อกี้เนาะจะเป็นด่านเนาะพอเนาะโอ้ง่วงโดดนี่น้อยนี่ก็เก่งขนาดเลยว่ะ17,500ปึ๊บแม่ลงมาเราจะโอ้ โอ้16,000มาเรือเอาหุ่นแกไปเลยไป เบิ่งกกหางบักง่ายพี่น้องครับสมัยก่อนไม่ใช่อะไรยังสี่
ไอ้บ้าน
ไปแล้ววะเท่านี้ งัวหัวใหญ่ผ้า
มาเบิ่ง
33 33งวดเขาว่ามาแล้วเนาะตัวทองตัวเท่าไหร่ น้ำรางพี่น้องเบิ่งน้ำรางเด้อกกขา สูง1.50 เมตรได้อยู่หรอครับตัวนี้
ให้ถึงหมื่น ย้อนหมื่นมาดีหลาย
โอ้ยผมทายอะไรแค่นี้ได้พี่น้องเดี๋ยว มันอยู่ มันซื้องัวอ้วนเลยพี่น้องงัวใหญ่เด้อขันเอางัวจอยมามันบ่ซื้อได้เอางัวแม่ลูกมามันก็ งัวทองมามันก็บ่ซื้อถามมันละ ครับผม ซื้อร้อยใหญ่อ้อยอ้วน ตัวนี้ก็ประมาณ20,000โผล่ขึ้นมาในหนึ่งชุดนี้เด้อ20,000โผล่ขึ้นมา เอาหน่อยๆยังซื้ออยู่เลยตัวนี้ พี่เจ้าของเพิ่น ขายดีพี่น้องครับ เมื่อวานผมมาเบิ่งรอบหนึงแล้วพวก สายขุนทรงเพชรบุรีขายดีครับ 8,000บ่เกิน8ไต่หมื่นลงมาขายดีหมดพี่น้องครับแต่ถ้าเกินหมื่นขึ้นไปนี่อยากอืดนิดนึงเด้อ เวียดนามมันก็ซื้อเท่าจำนวนปริมาณมันที่รับออเดอร์มาล่ะพี่น้องครับ ไปเบิ่งราคานำกัน ตลาดงัวเอามีบักทุเรียนมาขาย 110 บาททุเรียนภูเขาไฟ เออกำไรมันนานๆๆว่านะ
ครับโลละ110
ครับมาพี่น้องอยู่ท้ายตลาดเด้อ